ดีค่ะทุกคนวันนี้เอาซีดูมาสกูตเตอร์มาที่ร้านที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็ให้เขาคลุมพลาสติกหน้า หิมะนะคะ อันนี้ก็มาเจอเห็ดค่ะทุกคนมาดูนะคะว่าเห็ดอะไร แต่ยิริซ่าไม่รู้จักเห็ดนะคะ เห็นแล้วก็ตื่นเต้นแล้วถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคน หมาก็เห่าค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเดินดูเห็ด <laughs> อันนี้ก็บรรยากาศหน้ามีเห็ดนะคะ ทุกคนดู อันนี้ร้านซ่อมก็อยู่ในป่านะคะ ทุกคนเขาอยู่ โอ้เจอเห็ดแล้วค่ะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เจอแล้วเดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ ทุกคนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เจอเห็ดแล้วค่ะทุกคน อันนี้ตื่นเต้นมากนะคะ จะให้ดูนะคะ อันนี้ครั้งแรกนะคะเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะเนี่ย นี่ค่ะทุกคน เห็ดดอกใหญ่มาก น่าจะไม่ใช่เห็ดกินได้นะคะ ทุกคนอันเนี้ย แต่ดอกย้อยใหญ่ นี่ก็ มี มี อันนี้ดอกหนึ่งนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ แต่ไม่น่าจะเห็ดกินได้นะคะ เพราะว่า อันนี้ไหนดูสิ อ๋อเนี่ยเป็นแบบนี้เหมือนเห็ดละโงกบ้านเราค่ะทุกคน แต่ไม่ใช่น่าจะกินได้นะคะ อันนี้ก็มี แต่อันนี้เท่าแล้ว ไหนจะหาดูอีกสิ แต่อันนี้เจอดอก เนี่ยใหญ่มากค่ะทุกคนใหญ่ใหญ่จริงๆนี่น่าจะเห็ดผีเบื่อค่ะทุกคน เนี่ยค่ะน่าจะน่าจะแบบเดียวกันไอ้นี่แก่แล้วเฒ่าแล้ว โอ้ยพามาดูค่ะทุกคน อันนี้เจอแล้วค่ะ ดอกใหญ่ๆ เห็ดอะไรไม่รู้รู้นะคะเนี่ย เยอะ โอ้ย เนี่ยค่ะทุกคน เห็ดอะไรเนี่ย เจอแล้วค่ะทุกคนเห็ดเห็ดเห็ด เรียกเจ้าของร้านเข้ามาดูนะคะ อันนี้ก็คือน่าจะเห็ดลิ้นจือนะคะเนี่ยเดี๋ยวเยลิซ่าจะถ่ายใกล้ๆให้ดูนะคะ แล้วแกก็บอกว่าทางโน้นก็มี แต่เยลิซ่าก็จะไม่เก็บนะคะทุกคนเพราะว่า เอ่อเยลิซ่าไม่เคยเก็บเห็ดแล้วก็ไม่แน่ใจ แต่อันนี้ก็แน่ใจอยู่นะคะว่าเป็นเห็ดลิ้นจือนะคะ ใหญ่มาก นี่ค่ะทุกคนเห็ดลิ้นจือ อันนี้น่าจะใช่เห็ดหลินจือนะคะแต่เยลิซ่าก็จะไม่ ไม่ไม่ตัดนะคะทุกคน แต่ ร้านที่อันนี้เจ้าของที่ที่นี่ที่เขาเป็นเจ้าของที่เยลิซ่าเอาซีดูมาทำนะคะเอาสกูตเตอร์มานะคะ เขาบอกว่าให้เยลิซ่าเก็บได้นะคะทุกคนแต่เยลิซ่าก็ไม่รู้จะเก็บไปทำอะไรนะคะเพราะว่าเนี่ย น่าจะใช่อยู่เห็ดหลินจือนะคะ อันนี้ใหญ่มากสามดอกนะคะทุกคนแต่เขาน่าจะ เดี๋ยวนะ เยลิซ่าก็จะใช้ไม้ เพิงขึ้นมาดูต้องใช้ว่าอุ้ยแต่เขาเขาแข็งมากนะคะทุกคน เนี่ยน่าจะเห็ดหลินจือนะคะ เนี่ย เนี่ย แต่ลิซ่าไม่เก็บนะคะ เพราะว่าเก็บไปก็ไม่รู้จะเอาไปให้ใครนะคะทุกคนเพราะว่า จะกลับไทยแล้วค่ะทุกคนใหญ่มาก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  ต้นดอกใหญ่มาก เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะคะ อันนี้เยลิซ่าก็จะเอามือทำอย่างนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ใหญ่จริงๆค่ะเดี๋ยวจะถามคนที่ ที่ร้าน นี้ก่อนนะคะว่าเขา เห็ดอะไรนะคะทุกคนแล้วก็ อยู่ในป่านี้อีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ทุกคน แกบอกว่าให้เยลิซ่าเก็บได้นะคะ แต่เยลิซ่าก็จะไม่เก็บนะคะทุกคนเพราะว่าเยลิซ่าไม่รู้จักเห็ดนะคะ แต่แกบอกชื่ออยู่นะคะ เนี่ยอุ้ย เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยเขาไม่กินหรอกนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะทุกคน งามมาก ดอกใหญ่ แล้วอันนี้ก็เขาก็ กำลังเกิดนี่ค่ะ แต่ไม่รู้จักเห็ดนะคะทุกคน ตื่นเต้นพามาดูค่ะ แล้วก็ อยู่ในป่านี้ค่ะทุกคน เนี่ย ดอกนี้ค่ะทุกคนใหญ่งาม สามีก็อยู่ทางโน้นนะคะ เหมือนกันค่ะดอกนี้เหมือนกันเลย